สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะพาทุกคนเนี่ยมาดูไฮไลท์ของเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สี่ ทีมสุดท้ายกันนะครับผม ณวันนี้เองเนี่ยก็เป็นคู่ของอินเตอร์กับบาร์ซ่าในเลกที่ สอง โดยในเลกแรกเนี่ยนะครับได้เล่นกันมาเสมอกันมา สาม ประตูต่อ สาม นะครับผมเป็นเกมที่ดุเดือดมากๆจริงๆนะครับ ตอนนี้เองเนี่ยเราก็เหลือทางฝั่งของปารีสกับอาร์เซนอลไปเจอกันอีกนัดหนึ่งถูกไหมแต่วันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าใครจะเป็นผู้เข้าชิงคนแรกนะครับผมระหว่างอินเตอร์หรือบาร์ซ่าในวันนี้เนี่ยเล่นที่บ้านของอินเตอร์นะครับผมโดยสกอร์อย่างที่บอก สามสาม แล้วก็ณตอนนี้เองได้ยกเลิกกฎ away goal ไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็นับสกอร์เป๊ะๆเลยนะครับผมจะยิงยังไงไม่ต้องมีแบบลูก away goal เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเรามาชมกันเลยดีกว่านะครับผมว่ามันเป็นยังไงโดยไฮไลท์นี้นั้นจะเน้นไปที่กล้องจากมุมของแฟนบอลนะครับเปิดมานะครับผมลูกแรกเลาตาโรมาติเนสนะครับยิงเข้าไปแบบ tap in ง่ายๆนะครับผมแต่ก็เรียกได้ว่าเรียกเสียงเฮให้กับแฟนอินเตอร์ได้แบบจัดเต็มเลยนะครับเพราะว่าณตอนนี้เองเนี่ยบาร์ซ่าที่กำลังอยู่ในฟอร์ม top อ่ะตอนนี้ก็เริ่มระส่ำแล้วนะครับผมอินเตอร์เองเนี่ยเรียกได้ว่าจัดเต็มนะครับวันนี้เลาตาโรมาติเนสแปะง่ายๆนะครับผมทำให้อินเตอร์ขึ้นนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับและนี่ก็คือจังหวะดีใจของพวกเขานะครับผมก็มีเสียงเชียร์เข้ามาคลอๆให้ท่านผู้ชมได้เห็นพร้อมกับเสียงพากย์เบาๆด้วยนะครับ เลาตาโรมาติเนสนะครับผมยิงให้อินเตอร์มิลานนั้นขึ้นนำ Barcelona ไปหนึ่งประตูนะครับ
La pelota era los mejores momentos del Inter y también esa presión del Inter que ha sido efectiva. Ha metido muchos goles mucho más difíciles Lautaro, no sé si mucho más importantes que este momento.
เลาตาโร่มึงดูดีใจแบบสุดๆอะเรียกได้ว่าอาณาขอบคุณพระเจ้าสักหน่อย
Hasta más agresivo que el Barça, si me apuras, en los minutos que llevamos de partido, mucho más metido. Y bueno, se ha visto reflejado en esta acción de Dani Olmo, que no está nada alerta. Luego lo ejecuta muy bien
นี่ลามินยามาลนะครับผมลามินยามาล
Bueno, está complicado.
เกมนี้กำลังจะเคลียร์ใหม่กันละทางฝั่งบาร์ซ่าบอกเมื่อไหร่เนี่ยเมื่อไหร่มึงจะมานะครับผมนานเหลือเกินนะครับดีใจโคตรนานแต่เรียกได้ว่าโหดูบรรยากาศดิ แฟนอินเตอร์นี่คือแบบโหร้องกันแบบจัดเต็มจริงคือขึ้นนำไปก่อนในบ้านอ่ะมันก็กุมความได้เปรียบไว้ได้เยอะแล้วถูกไหมเอาจริงนะผมรู้สึกว่าแฟนบอลเนี่ยก็มีผลเยอะมากๆเลยเหมือนกันนะครับ
Y ahora la cuestión es si el Inter va a seguir, va a seguir.
จากนั้นนะครับผมนี่เป็นช็อตของยามาครับ โดนตัดบอลไป ก็เป็นช็อตที่อ่ะ เรียกเสียงเฮกันซะหน่อยนะครับผมจากการเล่นของอินเตอร์อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมก็เป็นเหมือนช็อตที่แบบ เฮ้ยดูเหมือนโกจะพลาดอะแต่มันก็ไม่พลาดนะครับผมจากนั้นมาช็อตจุดโทษนะครับนี่คือช็อตจุดโทษนี่ครับผมทางฝั่งของคาฮานโนกรูนะครับยิงเข้าไปทำให้อินเตอร์นำ สองศูนย์ ผมหาวิดีโอตอนทำฟาวไม่เจอ <laughs> ไม่เป็นไรแล้วกันเอาเป็นว่าบาซ่าแม่งโดนจุดโทษไว้ทุกคน <laughs> แล้วก็ยิงเข้าไปนะครับผมคือหลอกเชสนี่เนี่ยวิ่งไปคนละทางเลยนะครับ ดูดูนิ่ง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 โป้งโอ้โหไปคนละทางนะครับผมเชสนี่หลงคาฮานโนกลูนะครับโดนยิงเข้าไปง่ายๆเลยแปลแต่เข้ามุมนะเข้าเรียกได้ว่าโอ้โหมุมมุมกิบอะมุมหน้าต่างเลย
Sí, no sé muy bien con quién.
โอ้อินเตอร์ บอกเลยว่ามาดีจะจัดนะครับผมบาซ่าตอนนี้นี่กุมขมับกันหมดนะครับเพราะว่ายังไงอะโดนนำ สองศูนย์ แถมเป็นเกมเยือนอีกด้วย away goal ก็ไม่มีแล้วนะครับผมตอนนี้สกอร์รวมเนี่ยอยู่ที่ ห้า ประตูต่อ สาม ครับ
Fermín seguro. El Barça necesita algo más con balón. Está, está lento, está poco fluido, lo cual está repercutiendo también en que haya más pérdidas, que haya más amenaza del Inter, que había sensación de peligro, había sensación de peligro en unas cuantas jugadas. Yo creo que Fermín seguro y vamos a ver cómo está Lewandowski también, obviamente, ¿no? Y jugártela. Sí, sí, bueno, es el momento de, de arriesgar.
Claro, es que no, no te queda otra ya.
Bueno, pues Acerbi sigue por ahí retando a unos y a otros. Parece curiosa la situación, ¿eh? Pero pensar también que en este caso...
Ahora se, ahora se está
โอ้อินเตอร์ดีใจกันใหญ่มึงดีใจกันใหญ่ จากนั้นมาที่ช็อตต่อมากันเลยดีกว่าครับผมตอนนี้นี่อินเตอร์สถานการณ์ชิลจัดนะครับนำสบายๆครับผมบาซ่าเองก็ต้องทำอะไรคืนหน่อยหรอวะถูกไหมไม่อย่างนั้นนี่ไม่ไหวเหมือนกันนะครับผมเละเหมือนกันครับบาซ่าก็ต่อบอลกันไปกันมานะครับผมจากนั้นเองเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวมีมีทีเด็ดทีเด็ดอยู่ที่แฟรงกี้แฟรงกี้ทำไงแฟรงกี้ยังไงแฟรงกี้ยังไงไม่มีอะไรครับแหมหลอกหลอกหลอกยามาวนะครับมาที่ยามาวครับ อันนี้ต่อกันมานะครับผมจากนั้นนี่ครับบาซ่าบาซ่าบาซ่ายังไงครับบาซ่ายังไงครับบาซ่าอย่าไปยอมนะครับผมและเอริกกาเซียนะครับผมก็ยิงประตูเข้าไปนะครับทำให้บาซ่าเนี่ยตีตื้นขึ้นมาเป็นสองต่อหนึ่งนะครับผมเอริกกาเซียนะครับยิงขึ้นมาเป็นสองประตูต่อหนึ่งนะครับผมแบ็คขวายิงประตูนะครับ
Bueno, el rebate con el interior es...
นี่นะครับช็อตประตูถัดมานะครับผมบาซ่าก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับเอาหน่อยเอาหน่อยครับผมมาแล้วครับดานี่โอโมนะครับผมยิงประตูตีเสมอให้กับบาซ่าทำให้สกอร์ตอนนี้เองเนี่ยนะครับผมอยู่ที่สองประตูต่อสองนะครับผมสกอร์รวมนี่ก็ห้าต่อห้านะครับเรียกได้ว่าสองนัดนี่ยิงกันไปสิบลูกนะครับ เปิดมาโค้งๆโอโมวิ่งมาโป้งหัวเต็มๆนะครับผมเต็มกระบาลสุดๆนะครับผมคือแบบไฟนี่กลับมาเลยครับบาซ่าของเราตอนแรกนี่คิดว่าจะปิ้วไปซะแล้วถูกไหมอันนี้ช็อตยิงถัดมานะครับผมของลาฟินยาแซงเฉยนะครับผมนาทีที่แปดสิบเจ็ดใครเห็นแบบนี้เนี่ยก็คิดว่าบาซ่าเข้ารอบชัวร์ๆถูกมายิงนาทีแปดสิบเจ็ดนำเป็นสามต่อสองนะครับผมสกอร์รวมเนี่ยหกห้าลาฟินยาช็อตแรกไม่เข้าช็อตสองซ้ำถัดไปเข้าไปเฉยเลยครับโหตอนนี้แฟนอินเตอร์นี่ใจแป้วกันไปหมดแล้วนะครับผมท่านผู้ชมลองคิดดูดินาทีแปดสิบเจ็ดนะเว้ยยิงมาโป้งเงี้ยกูทำไงอะ บาซ่านี่ดีใจกันใหญ่นะครับผมดีใจกันแบบจัดเต็มมากๆลาฟินยามึงเอาอีกแล้วนะครับผมเรียกได้ว่าคนนี้นี่ กี่โมงไม่รู้ถ้ามันจะมาเนี่ยมันมาเลยนะครับปีนี้นี่จี๊ดจริงๆเป็นปีของลาฟินยาเลยครับ นี่ช็อตดีใจของเขานะครับผม
Sí, Carlos va a subir al marcador porque Acerbi se excusa en Ferran.
แต่ใครจะรู้นะครับผมอาเชอร์บี้ครับอาเชอร์บี้ครับนาทีเก้าสิบบวกสามนะครับผมยิงเข้าไปนะครับเรียกได้ว่าตีเสมอนำความหวังกลับมาสู่อินเตอร์นะครับผมสกอร์รวมนะตอนนี้นี่คือแบบบ้าไปแล้วนะครับผมคือทุกคนนี่งงกันหมดเลยอ่ะบาซ่าขึ้นนำกูก็ว่าบาซ่าเอาแล้วถูกไหมไม่ยอมนะครับผมอาเชอร์บี้ขอตีเสมอซะหน่อยนะครับผมเป็นสามประตูต่อสามเกมไปกันต่อนะครับถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยจบไม่ได้นี่ต้องไปต่อเวลานะครับผมเรียกได้ว่าบาซ่าที่กำลังดีใจตอนนี้ปิ้วไปเลยนะครับผมปิ้วไปเลยครับช็อตนี้นี่ twist หลายรอบเหลือเกินนะครับผมพลิกไปพลิกมาจริงเกมนี้ใครอยู่ดูแบบสดๆเนี่ยบอกเลยว่ามันคือที่สุดแล้วเลยครับผม
Al asistente, de momento el gol que sube.
ในนาทีที่ เก้าสิบเก้า ครับฟรัตเทซี่นะครับผมยิงเข้าไปโอ้โหด้วยเท้าซ้ายปั่นไกลๆเข้าเสาไกลแบบไม่ต้องแรงนะครับผมแต่เรียกได้ว่ามุมกริบครับดับความหวังของ Barcelona ไปเลยนะครับผมและ จบลงแค่นี้นะครับเกมสุดมันเดือดอะไรขนาดนี้ก็เป็นการลองพากย์ไฮไลท์ครั้งแรกของผมนะครับผมโอ้โหเป็นเกมที่เดือดจริงๆนะครับผมสกอร์รวมเนี่ยจบกันไปเจ็ดต่อหกนะครับยิงกันไปทั้งหมดเนี่ยสิบสามลูกครับผมโดยอินเตอร์เนี่ยสามารถกุมความได้เปรียบและเข้ารอบไปได้ไปรอเข้าชิงก่อนใครเพื่อนเลยเดี๋ยวคงต้องรอดูกันว่าจะเป็นปารีสหรือว่าจะเป็นอาร์เซนอลนะครับผมที่จะเข้าไปชิงกับอินเตอร์และนี่ก็คือ Football World ในวันนี้ที่เราได้นำมาฝากทุกคนกันหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้ากับรายการ Football World